สวัสดีครับ ผมนายชิตวร สถาพรวณิชรหัสนักศึกษา หมายเลข หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง ครับผม เออวันนี้ผมจะมาทำการนำเสนอโปรเจกต์นะครับผม โปรเจกต์หมายเลขสองนะครับ ชื่อโปรเจกต์เกมอัศวินครับผม โปรเจกต์เกมอัศวินของเรานั้นคือไงนะครับผม ก็คือในปัจจุบันเนี่ย เกมนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งของสื่อบันเทิง และมีความอย่างแพร่หลายและความนิยมอย่างมากในทุกเพศทุกวัยนะครับผม ผู้พัฒนาจะได้คิดที่จะออกแบบพัฒนาเกมสองมิติ เพื่อฝึกไหวพริบและการฝ่าอุปสรรคต่างๆ ให้ได้ไปถึงตามเป้าหมายแก่ผู้ใช้งานครับ แล้วก็ทำการศึกษาใช้การใช้ Unity ในการพัฒนาเกมไปด้วยในตัวครับผม โดยในเรื่องย่อของเกมของเรานะครับผม โดยเรื่องย่อของเกมนั้นผู้เล่นจะรับบทเป็นอัศวินคอนนะครับ หลังจากที่ได้รับใช้อาณาจักรแห่งหนึ่งแล้วได้พบรักกับเจ้าหญิงของอาณาจักรแห่งนั้นนะครับผม หลังจากที่ได้คบหากันมาอยู่เวลา ห้า ปีนะครับ อัศวินคอนจึงได้ขอแต่งงานกับเจ้าหญิง หลังจากที่ได้ขอได้หลังจากได้งานแต่งงานนะครับผม เพื่อนของอัศวินคอนนะซึ่งก็คืออัศวินดาบได้ทำการลักพาตัวเจ้าหญิงไปยังหอคอยของเขานะครับ และนั่นจึงทำให้อัศวินคอนของเรานะครับได้ทำการออกเดินทางเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงครับผม ส่วนเทคโนโลยีกับ tool ที่เราใช้นะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะครับ Unity ครับผม Unity นั้นเป็น Engine สร้างเกมนะครับผม เทคโนโลยี and tool นะครับผม โดยที่ที่เราเลือกใช้นะมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะครับผม ก็คือ Unity C Sharp แล้วก็ Rider ครับผม เหตุผลที่ใช้เทคโนโลยี and tool ที่เราเลือกมานะครับผม โดย Unity เนี่ยหนึ่งก็คือเพื่อสะสมประสบการณ์ในการใช้งานจริงของ tool นี้ครับผมที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายครับผมสองก็คือมีการคิดประสิทธิภาพเครื่องที่ต่ำและง่ายต่อการ ในการแก้ไขหรือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเกมครับผม แล้วก็สามนะครับผม มี community ที่หนาแน่นทำให้การตั้งคำถามหรือการหาถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น สามารถหาได้ง่ายและได้ดีครับผม แล้วก็สี่ครับผม มีการใช้ C Sharp เป็นส่วนผสมในการทำงานครับผมทำให้มีการหาความหาข้อมูลได้ง่ายครับผม ส่วน Rider นั้นมีเหตุผลในการที่ใช้ก็คือหนึ่งนะครับผมมีการใช้งานที่ง่ายสองก็คือมีตัวช่วยแนะนำในการเขียนและสามมีตัวไฮไลท์ที่บอกเราว่าส่วนไหนของส่วนไหนของโค้ดนั้นมีปัญหาช่วยทำให้ประสิทธิภาพลดลง หรือว่ามีปัญหาที่จะทำให้เกิดการ error ได้ครับผม โดยจุดเด่นของเกมของเราผมจะเน้นไปการต่อสู้นะครับผมในการต่อสู้ผ่านด่านในมอนในปริมาณจำนวนหนึ่ง แล้วก็จะเน้นไปการผจญภัยตามตามด่านครับผม โดยที่เราจะผจญภัยผ่านสิ่งอุปสรรคต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับ เช่นการโดดผ่านผาสูง หรือการเดินหลบให้เป็นจังหวะครับผม คำถามก็คือว่าทำไมเราถึงทำเกมอย่างนี้นะครับผม โดยผมให้ สอง เหตุผลหลักๆนั้นก็คือครับใช้เวลาในการทำงานที่น้อยครับ แล้วก็ง่ายในการสร้างครับ โดยเหตุผลสนับสนุนก็คือครับ โดยเกม สอง มิตินั้นมีความซับซ้อนในการสร้างต่ำกว่า สาม มิติครับ แล้วก็เกมแพลตฟอร์ม Side Scroller Action Adventure นั้นมีหลักการในการสร้างที่ง่ายกว่า และเกมประเภทอื่นๆ อย่างเช่นเกม Action Pure หรือเกมยิง เอฟ พี เอส Pure ครับผม แล้วก็ยังมีช่องว่างให้สามารถคิดใส่ไอเดียได้หลากหลายด้วยครับผม ในเรื่องของด้านการดีไซน์ผมเราจะเริ่มกันที่ที่ดีไซน์ ยู ไอ ของเกมก่อนนะครับผม ในส่วนของทางซ้ายบนนะครับผม เป็นดีไซน์ของหน้า main menu ครับผม โดยจะมีข้างบนสุดจะของหน้า main menu นั้นจะคือเป็น title นะครับผม ตามด้วยปุ่มที่สองครับเป็นปุ่ม Start Game นะครับ จะนำพา Player ไปสู่หน้าถัดไปก็คือหน้า Select Stage ครับผม อย่างอันที่สองก็คือ Setting ครับ จะเป็นจะนำไปสู่หน้า Setting ที่อยู่ทางด้านขวานะครับผม ส่วน Exit นั้นจะเป็นปุ่มออกทำให้ทำการปิดเกมครับผม โดยหน้า Setting เนี่ยครับผม เราจะมีเอ่อบอกว่าเราอยู่หน้าไหน แล้วก็มีแถบบาร์ที่แสดงว่าเสียงของเราเสียงของเกมนั้นมีความความดังมากเท่าไหร่ แล้วสามารถตั้งค่าได้ครับผม แล้วก็มีปุ่มกลับไปที่หน้า main menu ครับผม ส่วนหน้า Select Stage นั้นครับผม จะเป็นหน้าที่ไว้สำหรับเลือกว่าเรานั้นจะเริ่มเล่นที่ด่านไหนครับนะครับผม โดยที่จะมีด่านให้เลือกถึงสามด่านนะครับผม มีด่านที่หนึ่งด่านที่สองแล้วก็ด่านที่สามครับผม ส่วนปุ่มสุดท้ายนั้นจะกลับไปที่หน้า main menu หลักครับผม ในทางด้านด้าน ยู ไอ Design ยู ไอ ในเกมนะครับผม โดยเราจะมีทางรูปทางฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็น ยู ไอ ของ Player นะครับผม จะทำการโชว์ว่า Player นั้นมีหลอดเลือดเท่าไหร่นะครับผม โดยในแถบบาร์นั้นจะทำการนำเสนอว่าหลอดเลือดเรานั้นเหลืออยู่เท่าไหร่ครับผม ส่วนทางฝั่งซ้ายจะเป็นหน้า ยู ไอ ของตอนเมื่อเรากด pause เมนูนะครับผม โดยปุ่มแรกนั้นจะเป็นการทำการเริ่มเกมต่อ ในปุ่มที่สองจะทำการกลับหน้าเมนูครับผม และปุ่มที่สามจะทำการปิดเกมทันทีครับผม ดีไซน์แผนที่เบื้องต้นนะครับที่โชว์อยู่ในรูปจะเป็นเป็นดีไซน์แผนที่ต้นแบบนะครับผม โดยการร่างต้นแบบเราจะทำการร่างว่าส่วนไหนเป็นยังไง มีพื้นเท่าไหร่ มีจำนวน monster เท่าไหร่นะครับผม จากจำนวนจากสัญญาเท่าที่เห็นนะครับผม หรือทิศทางที่ผู้เล่นไปนะครับผม โดยสัญลักษณ์ต่างๆนั้นจะทำการเป็นตัวแทนของแต่ละอย่างครับผม อย่างเช่น รูปสามเหลี่ยมลงแล้วจะเป็นศัตรูที่จะทำการขึ้นโจมตีจากพื้นนะครับผม แล้วก็ทำการลงไปเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับผม หรือ หรือสี่เหลี่ยมที่หรือสี่เหลี่ยมทึบนะครับผมจะเป็นตัวแทนของศัตรูที่ทำการยิงลูกยิง projectile ไปทางตรงนะครับผม แล้วก็ลูกศรที่อยู่นั้นเพื่อบอกว่า flow ของ map นั้น player จะไปทางไหนนะครับผม อย่างเช่นในภาพตัวอย่างนี้ flow ของ map นั้นคือ player จากจากซ้ายไปทางขวานะครับผม โดยดีไซน์และไอเดียของแผนที่ลำดับที่หนึ่งครับผมเราจะเป็นเหมือน ส่วน tutorial นะครับผมเป็นส่วนฝึกสอนว่าผู้เล่นนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง มีความสามารถอะไรบ้าง และมีการควบคุมยังไงครับผม อย่างเช่นที่เห็นรูปด้านบนนะครับผมจะเป็นส่วนของการ เป็นจุดเริ่มต้นของเกมนะครับผมทางด้านซ้ายฝั่งซ้ายครับ player สามารถ จะเจออุปสรรคแค่ขั้นต่ำอย่างน้อยอย่างน้อยครับอย่างเช่นศัตรูหนึ่งตัวหรือการกระโดดขึ้นที่สูง หรือการกระโดดลงไปพื้นข้างล่างเป็นต้นครับผม และและในโซนหลังจากกลางเกมครับผมเราจะให้ player ได้ใช้ทักษะสลับกันระหว่างการผ่านด่านกับการใช้ความสามารถของตัวละคร เพื่อที่จะผ่านอุปสรรคหรือ สลับกันเป็นต่อสู้กับ monster ที่อยู่ในด่านนะครับผมจนถึงสุดเกมจนถึงปลายทางของเกมครับอย่างเช่น ตามตัวอย่างรูปที่สอง player จะสามารถเลือกที่จะใช้ความสามารถ ในการตีเพื่อให้ตัวเองลอยในอากาศนะครับผม เพื่อผ่านไปง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องสู้กับมอนนะครับผม หรือ player จะเลือกที่จะลงไปข้างล่างแล้วต่อสู้กับมอนเพื่อผ่านทางไปได้เหมือนกันครับผม โดยดีไซน์และไอเดียของแผนที่ลำดับที่สองนะครับผมจะ มีธีม มีธีมเป็น หมู่บ้าน ในที่อยู่ในกลางป่าครับผมเป็นทางขึ้นก่อนที่จะไปถึง ถึงอาเอ่อตัวหอคอยที่อยู่ในแผนที่สนามนะครับผม โดย โดยในแผนที่นี้นั้น monster ที่อยู่ในเกมนั้นจะมีความ ถึกขึ้น บางจำบาง monster บางประเภทนั้นจะมีความถึกขึ้น แล้วก็มีการตีที่แรงขึ้น โดยตัวเกมนั้นจะโดย ดีไซน์ของเรา โดยดีไซน์เราดีไซน์รอบๆอยู่ในการที่ต่อสู้กับศัตรูมากกว่าการที่platforming ผ่านครับผม โดยยกตัวอย่างเช่นรูปที่หนึ่งนะครับผมที่จะมีมอนหลายประเภท รอให้ player ให้ player ใช้ทักษะของ player ในการหลบหรือต่อสู้กับ มากกว่าการที่จะใช้ความสามารถในการ platforming โดด โดดไปโดดมาเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางครับผม แต่เราก็ยังเหลือความสามารถให้ player ได้ใช้ความสามารถในการ platforming นะครับผม นิดหน่อยอยู่ที่ในช่วงของโซนท้ายของแผนที่นะครับผมก็คือจะอยู่ในรูปที่สามครับผมที่ ใช้ความสามารถ platforming นั้นให้ player ไต่ขึ้นไปยังบน ตึกสูงจนเป็นภูเขาจนไปถึงจนไปถึงทางเข้าหน้า หน้า หอคอยครับผม โดยดีไซน์ของแผนที่ลำดับดีไซน์และไอเดียของแผนที่ลำดับที่สาม จะเป็นดีไซน์ โดยธีมของเรานั้นจะเป็นตัวหอคอยสำหรับให้ player ไต่ขึ้นนะครับผม โดย monster ในแผนที่ลำดับนี้จะมีความจะมีค่าพลังชีวิตและค่าพลังโจมตีที่สูงที่สุด จากทั้งเกมนะครับผม แต่ ตัวเกมนั้นจะ แต่ตัวเราแต่ตัวด่านนั้นจะถูกดีไซน์ให้กับการที่ player นั้นจะใช้ความสามารถในการ platforming ในการโดด กระโดด กระโดด กระโดดข้ามแพลตฟอร์มต่างๆ ไปเพื่อไต่ขึ้นไปถึงยอดหอคอยครับผม อย่างเช่นตัวอย่างรูปแรกที่เป็นช่วงตอนต้นนะครับผม player แทบจะจำนวนปริมาณศัตรูจะน้อยมากเมื่อเทียบกับแผนที่ลำดับที่สองและแผนที่ลำดับที่หนึ่งครับผม แล้วก็ในช่วง แล้วก็จะเน้นไปที่การ platforming ไต่ไต่นะครับ อย่างเช่นในรูปที่สองเป็นต้นนะครับผมที่ player ต้องทำการโดด โดดไปโดด โดดไปที่แพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อที่จะแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อไต่ขึ้นไปยังจุดจุดสูงสุดครับผม โดยดีไซน์ของศัตรูของเรานะครับผมมีทั้งหมดรวมกันทั้งหมดเจ็ดประเภทโดยศัตรูประเภทที่หนึ่งนั้นก็คือหุ่นไล่กาหรือหุ่นซ้อมนะครับผมศัตรูประเภทนี้จะไม่สามารถทำ damage แก่ผู้เล่นได้ แต่และก็ไม่สามารถถูกทำร้ายได้เช่นกันนะครับผม มีจุดประสงค์ในการจุดประสงค์ของ monster ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนแท่นให้ player ได้ใช้ skill ในการผ่านทำ platforming นะครับผมโดยศัตรูประเภทที่สองนั้นเป็นเรียกว่า slime นะครับผมจะทำการเดินไปมาในแนวนอนราบกับพื้นนะครับผม โดยจะโดยจุดประสงค์มันก็คือเพื่อที่จะขวางทางผู้เล่นนะครับผม โดยศัตรูประเภทที่สามก็คือศัตรูปาขวางนะครับผม จะทำการปาขวางโค้งเข้าไปในระยะเพื่อให้ player นั้นผ่านทางได้ลำบากมากขึ้นครับผมศัตรูประเภทที่สี่นะครับผม นั้นก็คือเป็นค้างคาวนะครับผมจะทำการบินในแนวนอนนะครับอยู่บนอากาศนะครับผมเพื่อกันไม่ให้ผู้เล่นนั้นได้ทำการโดดผ่านได้ง่ายขึ้นครับผมศัตรูประเภทที่ห้านั้นจะเป็นศัตรูค้างคาวค้างคาวค้างคาวตาแดงนะครับผมแล้วค้างคาวตาแดงเนี่ยจะทำจะคอยบินอยู่กับที่เฉยๆนะครับไม่เคลื่อนที่ไปไหนครับจะทำการยิง projectile ลงมาลงมาตรงๆครับเพื่อเอ่อไม่เพื่อให้ player หลบหลีกนะครับผมและศัตรูประเภทที่หกนั้นก็คือหนอนนะครับผมโดยหนอนเนี่ยจะทำการโจมตี โดยตัวเองนั้นจะโจมตีแล้วขึ้นมาจากพื้นนะครับผมแล้วพอผ่านเวลาไปช่วงหนึ่งจะลงไปนะครับผมโดยเพื่อเป็นอุปสรรคที่ให้โดยจุดประสงค์มันก็คือเป็นอุปสรรคให้ player เดินหลบเป็นจังหวะครับผมและศัตรูประเภทที่เจ็ดนะครับผมก็คือ monster ยิงธนูครับผม monster ยิงธนูนั้นทำการยิงธนูออกเป็นเส้นตรงนะครับผม เมื่อผ่านเมื่อธนูผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งจะหายไปเองนะครับผม โดยเพื่อให้ player นั้นทำการกะจังหวะในการกระโดดหลบนะครับผม โดยจาก ที่เราได้พูดได้กล่าวกันไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงช่วงดีไซน์แผนที่นะผมว่าศัตรูในแต่ละแผนที่นั้นมีความ นั้นมี ถึงแม้จะเป็นประเภทเดียวกันแต่ก็จะมีความแตกต่างกันนะผมอย่างเช่น ยกตัวอย่างที่ส่งขึ้นมาก็คือศัตรูขว้างขวานนะครับผม โดยในแผนโดยแต่ละตัวนั้นจะมี จะมีหน้าตาที่ต่างกันนะผมแต่ฟังก์ชันทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับความแตกต่างของศัตรูในแต่ละด่านก็คือค่าพลังชีวิตแล้วก็ค่า ค่าพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็เวลาในการโจมตีนะครับผม จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงโดยในโดยแผนที่จะเรียงจากง่ายไปยากก็คือแผนที่ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามครับผมตามครับผม โดย flowchart ของ ของ เกมเรานะผมเลยเราจะเริ่มจากที่เราเริ่มเกมแล้วผมแล้วไปที่หน้าเมนูนะครับผม Player จะกดเริ่มหรือไม่นะครับผม Player จะไปที่หน้าตั้งค่านะครับผม แล้วหลังจากนั้น Player จะทำการตั้งค่าเสียงครับจะย้อนกลับหรือไม่ก็ หลังจากนั้น Player ก็จะย้อนกลับมาที่หน้าเมนูแล้วผมและทำการกดเลือกเริ่มเกมใหม่อีกครั้งและทำการเลือกด่านครับผม หลังจากเลือกด่านไปแล้วทำการยืนยันเพื่อเลือกด่านนะครับผมหลังจากนั้นปุ๊บ Player จะเข้าไปสู่ในเกมแล้วก็การเล่นไปเรื่อยจนถึงสุด จนถึงปลายจนถึงจนผ่านด่านแล้วผมแล้วก็จะทำการ วนไปเรื่อยว่าจนกว่าจะถึงด่านสุดท้ายแล้วผม เมื่อไปถึงด่านสุดท้ายนั้นจะถือว่าเป็นการจบเกมนะครับผม โดยวิธีการเล่นนะครับผมโดย Player มีวิธีการเล่นดังนี้ครับผมก็คือใช้ปุ่มซ้ายขวาในการเคลื่อนที่แนวนอนในพื้นราบ พื้นที่ในการเคลื่อนที่แนวนอนนะครับผม แล้วก็ปุ่มซ้ายขวานะปุ่มขึ้นลงนะครับผมเพื่อการเคลื่อนที่แนวตั้งตรงบันไดนะครับผม และปุ่ม space bar เพื่อการกระโดดนะครับผม โดยเมื่อ space bar ถ้ากดค้างจะจะกระโดดจะกระโดดได้สูงสุด จะกระโดดได้สูงกว่ากดครั้งเดียวนะกดกดแล้วปล่อยนะครับผม แล้วก็เมื่อทำการกดปุ่มลงแล้วก็กดปุ่ม space bar ให้กับพื้นพิเศษ บางชิ้นจะ player จะผ่านทะลุลงไปด้านล่างได้ครับผม แล้วปุ่ม X นั้นจะไว้สำหรับในการท่าโจมตีปกตินะครับผม แล้วก็ปุ่ม C จะเป็นท่าโจมตีพิเศษ โดยท่าโจมตีพิเศษนี้เมื่อโดนศัตรูแล้วนั้น player จะลอยสูงขึ้นกว่า ลอยสูงขึ้นไปในอากาศนะครับผม โดยความสูงนั้นจะสูงกว่า การกดปุ่มกระโดดค้างนะครับผม แล้วก็ปุ่ม อี เอส ซี นะครับมีไว้เพื่อเอ่อหยุดเกมนะครับผม ต่อไปนี้จะเป็นการแสดง gameplay เบื้องต้นนะครับ ซึ่งจะแสดงการแสดง วิธีการเล่นที่ได้กล่าวไปในก่อนหน้านี้นะครับผม ตอนนี้จะจะทำการอธิบายส่วนวิธีการเล่นของเกมครับผม โดย player นั้นสามารถเดินทางซ้ายนะครับ เดินทางขวาในแนวนอนนะครับผม แล้วก็โดดนะครับผม เมื่อเมื่อทำการโดดเมื่อกดค้างจะทำการโดดสูงขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดปล่อยเร็วขึ้นนะ player จะโดดความสูงที่ต่ำลงนะครับผม ป้ายนี้จะเป็นเหมือนตัวแทนของจุด checkpoint นะครับผม อ่าเราเดินลองเดินไป โดด ข้ามสิ่งกีดขวางนะครับผม เออเราสามารถไต่ได้ได้ด้วยการกดขึ้นลงนะครับผม ซ้ายขึ้นลง ก็ลงมาแล้วครับผม กด X เพื่อทำการโจมตีนะครับผม อ่า เห็นไหม จะทำการโจมตีใส่ศัตรูเมื่อกี้อย่างสลามเมื่อกี้นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นหุ่นไล่กาผมจะถูกใช้ในเพื่อใช้ท่าโจมตีพิเศษเพื่อให้ตัวละครเราลอยขึ้นนะครับลองดูนะครับผม จะเห็นได้ว่าความสูงของตัวละครเรานั้น การกระโดดนั้นจะสูงกว่ากว่าโดดปกตินะครับผม ลงไปด้านล่าง ทีนี้ก็จะเป็นพื้นพิเศษครับผม เมื่อเรากดลงนะครับ แล้วก็กดลงล่างครับผม ตัวละครเราจะสามารถทะลุผ่านไปด้านล่างได้ครับผม นี่ครับตี enter เป็นหนึ่งทีครับผม ก็วิธีการเล่นเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โดยต่อจากนี้นะครับผม หลังจากที่เราได้โชว์วิธีการเล่นแล้ว เราจะทำการโชว์ preview gameplay ของเกมนะครับผม โดยความแตกต่างของโปรเจกต์ระหว่างโปรเจกต์ที่ หนึ่ง กับโปรเจกต์ที่ สอง นะครับผม โดยในโปรเจกต์ที่หนึ่งนั้นตัวเกมนั้นที่สร้างไว้นั้นเป็นเพียงแค่ตัวต้นแบบตัวทดลองนะครับผม เป็นตัวต้นแบบทดลองไอเดียทำให้ภาพรวมของเกมนั้นไม่ดี และยังคงมีปัญหาของในปัญหาของระบบนะครับแต่ตัวแต่ตัวโปรเจกต์สองนั้นได้มีการปรับปรุงและขัดเกลาทำให้มีความสมบูรณ์ แล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นครับผม แล้วก็สองนะในโปรเจกต์สองนั้นได้มีการแก้ไขและทำการเพิ่มรายละเอียดต่างๆ เช่นการเพิ่มประเภทศัตรูให้มีความหลากหลายมากขึ้น หรือการแก้ไขดีไซน์แผนที่เพื่อเพิ่มความท้าทายมากขึ้น แล้วก็แก้ไขวิธีการเล่นให้ player ให้ดีขึ้นด้วยครับผม โดยเราทำการสรุปโปรเจกต์ครับ โดยเราจะสรุปโปรเจกต์ในอุปสรรคที่พบเจอก่อนครับผม เนื่องจากว่านี่เป็นโครงงานครั้งแรกครับที่ใช้ครับการใช้เทคโนโลยี Unity Engine ครับทำให้การเรียนรู้นั้น ในการเรียนรู้ก่อนนำไปใช้นั้นจะทำให้เกิดการพัฒนาเริ่มต้นล่าช้าและการและต้นแบบที่ไม่เสถียรนะครับผมสองคือการค้นหา asset หรือภาพหรือ ต่างๆนะครับผมที่เหมาะสมกับธีมของเกมที่ผู้จัดทำโครงงานต้องการนะครับผม และผู้จัดทำโครงงานที่มีความชำนาญในการพัฒนา asset นะจึงทำให้ต้องใช้ asset ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ และก็ยุ่งยาก และก็เสียเวลาในการค้นหาครับผมสามก็คือระบบเกมต้นแบบนั้นยังไม่เสถียรพอและมีความเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือตรวจและตรวจสอบความคืบหน้าจึงทำให้มีการพัฒนาพัฒนาล่าช้าครับผมสี่คือในช่วงการออกแบบระบบและดีไซน์นั้นอาจจะมีการตรวจการเปลี่ยนแปลงของตัวเกมนั้นอยู่บ่อยครั้งจะทำให้มีการพัฒนาล่าช้าด้วยครับผมเออสรุปผลลัพธ์ของผลลัพธ์และสิ่งที่ได้รับของโปรเจกต์นะครับผมโดยผลลัพธ์ของโปรเจกต์นั้นออกมาในระดับที่ดีนะครับผมสองก็คือเราได้รับประสบการณ์ในพัฒนาเกมจริงจริงโดยใช้ Unity Engine ทู นะครับที่เป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมเกมในปัจจุบันครับสามได้พัฒนาและออกแบบเกมเพื่อใช้ในอนาคตครับ แล้วก็สี่ได้รับผลงานสำหรับใช้ในการสมัครงานในอนาคตครับผม ขอบคุณที่รับฟังรายงานนี้ด้วยนะครับผม ถ้ามีคำถามอะไร ถามได้เลยครับนะครับผม ขอบคุณครับ